วันนี้พี่โต GR Sport กับงบ 400,000 บาทครับผมนี่คันนี้ครับเป็น FC อยู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับก็เป็น FC ใต้ครับ Fortuner GR Sport นะครับก็คือตัวนี้เป็นตัวอัปเกรดใหม่ตัวท็อปสุดเลยนะครับที่เพิ่มแรงม้าเพิ่มออปชันอะไรมาอีกประมาณนึงอะฮะเป็นตัวที่อัปเกรดล่าสุดแล้วนะครับณโฉมปัจจุบันนะครับอันดับแรกครับต้องเป็นล้อครับล้อคันนี้ก็เลือกเป็นล้อ VF X01 เป็นล้อ Performing ครับสเปคข้าง9 Offset บวก15 ตัวยางก็ใส่เป็น 265 50 20 สเต็ปโหลดของ Fortuner เนี่ยจะใส่แค่เบอร์ 265 50 20 คือเบอร์เดียวเลยนะครับไม่ว่าจะโหลดนิ้วครึ่งหรือ 2 นิ้วก็จะใส่เบอร์นี้นะครับเท่านั้นนะฮะเพราะซุ้ม Fortuner เนี่ยจะเล็กกว่า Everest ก็แนะนำเป็นเบอร์นี้ Toyo AT3 ตัวนี้จะเป็นกึ่งถนนดำถนนเปียกดินทรายลุยโคลนได้นะครับวิ่งความเร็วสูงได้ผมลองให้แล้ว ชุดโช้คครับคันนี้ก็ใส่เป็น Tune Series นะครับด้านหน้าสามารถปรับขายุบ compress ขายืด rebound ได้ ปรับได้ 8 ขายืดด้านล่างขาปรับได้ 8 นะครับ ตัวโช้คมาพร้อมสปริงกระบอก 2.5 นิ้วนะครับ ลูกสูบใหญ่ feeling ดีหนึบกว่าโช้คเดิมที่ให้จากโรงงานมาที่เป็น monotube แล้ว ส่วนด้านหลังบายพาสตัวโช้คเนี่ยเป็นบายพาสคำว่าบายพาสคือจะมีท่อออกมาด้านนอก เพิ่มการไหลเวียนของน้ำมันแยกออกมาเพื่อให้ตัวน้ำมันเนี่ยได้ flow ได้เร็วขึ้น การทำงานเนี่ยฉับไวเฉียบคมแล้วก็นุ่มนวลนะครับ feeling ดีทั้งหลังเนี่ยจะปรับได้เยอะกว่าด้านหน้า ขายืด 24 ขายุบอีก 24 ตัวลูกค้าเองไม่ต้องไปสนใจแล้วก็ไม่ต้องงงว่าเอ้ยกูจะปรับได้หรือเปล่า กูจะงงไหมไม่ต้องสนใจครับ เราปรับเราเซตให้เรียบร้อยนะครับ ปรับทีเดียวแล้วใช้ยาวๆครับ feeling ดีแน่นอนกับสูตรทางร้าน Auto Glam นะฮะส่วนด้านหลังเนี่ยสปริงจะแยกกับโช้คจะไม่เหมือนด้านหน้า สปริงด้านหลังรุ่นนี้เป็นตัวท็อปสุดของทางค่าย Profender คือจะเป็นเกลียวปรับ strut สูงต่ำแต่ราคาจะสูงนิดนึง ชุดเบรกครับเป็น Brembo Cayenne 18Z ด้านหน้า 6 pot ปั๊มใหญ่กว่าเดิมของเดิมเนี่ยคือ 4 pot อันใหม่ 6 pot ยาวขึ้นใหญ่ขึ้น ส่วนจาน 380 มิลนะครับส่วนด้านหลังเนี่ยจาน 370 จะได้ปั๊มที่เป็น 4 pot คือใหญ่ขึ้นดูเต็มขึ้น คันนี้โจทย์บอกว่าไม่อยากได้ท่อดัง นี่เลยฮะ HKS ครับ แบรนด์ญี่ปุ่นโน1 number one แน่นอนครับ ปลายคาร์บอนนะครับ สวยลงตัวเข้ากับ Fortuner GR หน้าตาหล่อๆอย่างนี้ เป็นไง ชอบไหมฮะ ลองคอมเมนต์มาดูได้ครับ ถูกใจไม่ถูกใจตรงไหนติได้ชมได้ครับ แต่อย่าเม้นแรงครับ เดี๋ยวบล็อก ประมาณนี้สำหรับคนที่ดูแล้วชอบก็ถูกใจใช่กดแชร์เหมือนเดิมครับ สวัสดีครับ